จังหวัดสุรินทร์ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ ขอเชิญคู่รักและคู่สมรส ร่วมพิธีจดทะเบียนสมรสบนหลังช้าง 14 กุมภาพันธ์ 2567 ร่วมพิธีซัตเต หรือการแต่งงานแบบกลุ่มชาติพันธุ์กุยโบราณอันศักดิ์สิทธิ์ และจดทะเบียนสมรสบนหลังช้าง ร่วมบันทึกภาพประวัติศาสตร์ พร้อมรับของชำร่วยสุดประทับใจ ในบรรยากาศการแต่งงานในสวน สุดพิเศษ ร่วมแสดงความยินดีกับช้างคู่รักที่จดทะเบียนสมรสในครั้งนี้ด้วย ณ สวนเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ สมัครและสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ โทร 044-511-975 และ 065-467-8488 ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2567 วันวาเลนไทน์ ชวนคนรักมาแต่งงานในสวน แบบวิถีชาวกูย จดทะเบียนสมรสบนหลังช้าง หนึ่งเดียวในโลกที่สุรินทร์
ก็สวัสดีครับ ผมนายพรชัยมุ่งเจริญพรครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ครับ วันนี้ก็อยากจะมาเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวสุรินทร์และ พ่อแม่พี่น้องต่างจังหวัดนะครับ ที่เป็นนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวกัมพูชา ซึ่งมีพื้นที่ติดพรมแดนจังหวัดสุรินทร์ของเรานะครับ มาท่องเที่ยวในเดือนหน้าครับ งานเกี่ยวกับจดทะเบียนบนหลังช้าง โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ร่วมกับจังหวัดสุรินทร์ร่วมกับสถาน ศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์นะครับ ได้มีกิจกรรมเกี่ยวกับโครงการเกี่ยวกับของดีของแต่ละพื้นที่ที่มารวมกันณ กิจกรรมในวันนั้น แต่โดยเฉพาะของอบจ.เองนะครับ ก็เป็นเรื่องของการจดทะเบียนบนหลังช้าง ซึ่งถือว่าเป็นการจดทะเบียนสมรสที่ยิ่งใหญ่มากของนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาร่วมลงชื่อในการจดทะเบียนกันในวันนั้น เพื่อสร้างความยิ่งใหญ่เป็นตำนานให้กับแต่ละคู่ครองนี่นะครับเป็นโครงการหนึ่ง ซึ่งอบจ.เององค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ได้จัดทำขึ้นทุกปี